กับไพยนี่มี่กับน้องแม่ไปไซหร่ะแม่ไปสอดโหแม่ไปหากินเดิพือะไเจ้าได้สรุปเดยทำไปแทนไปแทนเดินไปเอยไปแทอยูไซหร่ะไใกล้พึ่มือไปแทนจักมือเรามาจ้ไหนมือสีเมื่อหอจ้าไหนซีฮามงกับมาบ่เอออืมประมาณสีมงฮามงกัมาพักการกินเข่าแล้วบ่นี่ยังฮะยัง เอายังว่าท่านได้กินบ่ได้อืยอมอยากกินบ่กปลากระป๋องกินบ่กินแซ<ต>่บนี่ปลากระป๋องนี่แซ่บได้ขอบใจอืมมีได้เีมีก็หมดหลายเหลือเฮานึงไม่จกเอาเด้อเฮาแม่นี่ไปสอนบ่เดียม สวัสดีหรอกมึงถอดเด้ออันนี้อยู่งเหอนกับไผรนี่ยุ่งเหินกับน้องแม่ไปใส่หรละ่ะแม่ไปสอดโหแม่ไปหากินเดินเ,เอ้ยจะได้สรุปเดิยทำไปแทนไปแทนเดินเอื้อยไปแทอยู่งใช่ล่ะไปใส่ใกล้พึ่มือไปแทนจักมือเรามาจะไหนมันซีม์เมื่อจะไหนซีหามงกุฎกามาบเ่เอออืม ประมาณสีมงหามงกมาพักกากินเข่าแล้วบ่นี่ยังฮะยังเอายังบ่กท่านได้กินบ่ได้อืมอยากกินบ่ปลากระป๋องกินบ่กินอืมกินเลยบ่เดลี่เดลี่ปลากระป๋องย่างบ่สหาน้องแน่มีบ่สมึดหรือบ่ปลากระป๋องกบ่ปลากระป๋องย่างบ่เขาบ่ท่านกินเข่านี่บ่แต่ปลากระป๋องมา่หาน้องก็ได้เดี๋ยวจังเบิงเกือดให้เราอัน มิลีกามาถ่ายคลิปอยู่ใกล้ๆนี่แล้วพี่น้องเอยเนาะพอดีเห็นหน้องเพิ่นนั่งจูโกจิเคอยูอย่เนาะก็เลยว่ามาถ่ายบอกไปหาถ้วยหาบ่วงมากันรประทานกินหลบไม่ได้เลยไม่ได้เลยนี่ปลากระป๋องนี่แซ่บได้ขอบใจขอบใจด้วยนี่มีมกระม,ม,มัดอะไรเลือยห้อนึงไม่จับอันเดียร์ไม่จบแม่เนี่ยไปชอนบอกแม,ม,ม่ไปช้อนอัอนนี้ เชิญพันธ์พากันยูเฮือนไปหน่อยเลยเฮือนเผาเฮือนเลื้อยก็ไปเฮ็ดเวียดเ <Đ ôi. S 1> จ้าคือป,ปอลอนนาไปใส่ละมันงอมันมันไม่เยอะอันไหนกองมันไม่เยอะเจ้าว่เยอะเขาไ่อยากเอาว่ายังหน่อยพูวดว่ามีนจะแท่กระซื้อเขา้ามีแต่ไปไปเฮ็ดอีงนานแล้วก็เอาเงินซื้อเข,ข้าเข้ามืดบอกอีละ เขาเมื่อตลอดเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้และมันได้เขาบ่หลายหละพี่น้องเลยคือก็เห็นนั่นแหละได้เขาเล็กๆกัน้อยแล้วมันบ่อยากกลุ่มกินได้เขามากอะแม่มาจุะนหนอยากเอาเสื้อเข่าเซื้อเข้าแม่มาจะนอยซื้อเข้าอันนี้บุ๊มอันนี้บุ๊มมีเขามาบ่หนิเขามาเบิดบ่ลุกเรื่องอะไรบุ๊มมีอืมวลียังบ่เข่าไงเขาตัวเจ้าให้มันกินเลย อันนี้บ่มีเขาหนึ่งเลยบ่รุกบได้มาเลยบ่หรือวันมาอยู่มันได้สมัยสมัยได้ใช่อืมเดี๋ยวอดลีเอาห้เลยแต่อาจจะยังถุงสุดท่ายพี่นอางไเขาเพราะว่าแล้วเพราะว่ามีทางเอฟซีเพิ่นฝากเงินมาซืือไว้ให้แต่ให้วิลลี่เห้เป็นถุงเป็นถุงนะแต่ว่าพอดีมัดลวถุงสุดท่ายเดินขับใจลูกอันนี้เป็นถุงสุดถ่ายที่ว่ายังน้องมันนาวะ มีนี่ก็บชิ้อสัญญงอยู่หน่อยหนึ่งมีสัญญงอยู่ประมระาณแกะียเขาหนึ่งอาจะเบิดแล้วเดี๋ยวไปรีบเบิรงน,ก,น,ก,นกันเพียนเอาเลยเนาะอันนี้ฮะบ๊อลูกขันแม่บ๊อยูน่นะนี่ฮะจะเอาไปเล่นพเนพิ่นบอ๊อบหายบ๊อลูกมาข้างกองกุ้งอ่ะฮยบ๊อบหายบ๊อบจะมุดโดยยังเกาะลอยยังเกาะจะมุดโดยจะอยากกินข้าวโอ้ไปพาน้องไปกินไปไป,ไปลูกนี่ละลูก กินรดปลากระป๋องไหมแกกินรดแกเป็นบ้าปลากระป๋องนี่ปลากระป๋องให้น้องกินแล้วลูกไม่ได้ใช่ดรอยแต่ว่ามันมีเยอะมีเยอะเจออืมบ้าโดอันช่องสามคนนี่พี่น้องไงไว้พริบดีขนาดได้สองสามคนนี่เป็นยังเพระท่านอยากขนวาดของฮันเอาเขาไปไหวย่านพอดีกินพอดีกินตอนแรกพี่น้องเไยอันนี้หาขั้น เขานี่เขาเล็กน้อยจุดนี้อ่ะบิลี่เคยเอาเครื่องเอายังมาให้ตลอดแหละพี่นอ้องเลยบางเทือกอ่ะมีเสื้อผ้ามียางกะเคยเอามาให้ชุดก่อนนี่ก็หลายเติบพี่นอ้องเลยแต่ว่าเขามาแล้วบางเทือกเขากะย่านบางเทือกกะพย่านชมิมกันอีกแหละเฮ้ยไปน้องเลย <c oughs> <c oughs> เืกอยเแล้วนี่หูไดเ้เกรย์แล้านี่เกรยนี่ว่าเป็นผู้นี้ว่าเป็นผู้นี้ว่าภาษาเป็นกว่าพอเจา้าเศร้าแล้วบ่เป็นไข่นะเศร้าแล้ว อืมตันี้เป็นยังคือหาหัวาพาดพื้นบอกักละเจ้า,าอ่ะเกืีอยตีบ่ะมันมันหลบมันล่มโอ้มันล่มแล้วก็เลยหายเลย,ยอืมพระหมจะตุ่มนี่จะพื้นละ่ะจะตุ่มมือนกันกับน้องอืมพระหมอืมจะข้นจะนอนนะนอน อ้านั่นนนฮายฮานี้น่นฮนหนืนนนนอนฮือนหนายเยังไม่เท่าอืมบัดผู้หน่อยได้สตนอนใจแหรือลูกนอนฮือนนอนฮื้นนี่เดยอืมแม่มาว่าจะได้หนึ่งเหรือว่าหนึ่งทาหนึงห่งแล้วหนึ่งแล้วเดยหนึ่งชุกแล้วเยอืมข้นนองจะอยากเขากห้เขากินรืเด้อมันไมมันกินแล้วอืมมันกินแจวกินแจวดยอืม นึกว่าอยากเขาเห็นจะว่าอยากเขายังไม่ทันกินเขอามาเดี๋ยวบิลลี่กะจะนั่งกับเซเรกับเลยเพี่น้องเอ็นเพราะว่ามาแล้วก็พอดีมาเห็นหน้องพนังแนมบิลลี่อยู่พอบ,บิลลี่ก,เก็เคอแบบเคยเอาขนมเอาอยัางหายนหน้ากับเด็กน้อยเขาเห็นเขาก็แนมมึงก็จะว่าจะกินขนมแต่ว่าขนมโตบิลลี่เอามาใหญ่ในะกระมดแล้วพี่น้องเอ็นเนาะเพราะว่าเอฟซีนคนฝากนี่มาซื้อให่ประมาณพันหนึ่งสองพันเลยพอดีมดพี่น้องเอ็นเพราะว่าหายเด็กน่อยเขาอยู่พุ่นแล้วก็อยู่ทึ่งเนี่ยอันนี้ก็เสื้อผ้าก็ บ่มีโหลายไปหน้อยันว่ามีหลายก็เซวหายอยู่นี่ในน่อยชันนี้บ่มีชั้นนี้ก็เบิดแล้วไป่น้อยเลยชันนี้ก็เบิดแล้วเป็นตาแพงก็เลยเลี้ยงหัวก็เลยสามคนนี้จะนอนขึ้นหลังนี่หรอวะหลังหลังนีบ่หลัะเป็นบ่เฮื่อนหลังนั่นบจะนอนเออนนายเนนายอันนี้อันนี้เป็นแม่ของของแม่เจ้าหรือว่าเป็นแม่ของพ่อเจ้าล่ะคป็งแม่เขาเป็นแม่ของแม่เจ้าโดยก็คือขันทิวากะ พี่น้องกันพี่น้องขี้งๆเลยเอยๆพี่น้องเลยเป็นยังเจ้าคือโบบายูเฮือนเราเลยล่ะคือโบบายูเฮือนเราเลยพอมันยูฮะพอมันยู่เจ้าบมันยูอืออืออ่ะพี่น้องเลยเนาะนี่กระซิคอโตกับกัอนรเลยพี่น้องเลยไปตักน้ำมาแล้วบอกจ่านะตักน้ำแรงมาเลยตักน้ำแลรงมาเล่าเห็นเท่าเลยเราเราย่านิเราแบบลักษณะโบกะว่าวพี่น้องเลยบัดคันงในเห็นเท่ายู่นอกแหละอันนั้นเลยไปเดินราะบายกับกอนเด้แล้วเด้อ เดี๋ยวสิบิลี่สีเลาะขึ้นไปทึ่งก็เป็นหองเอลยเลาะขึ้นไปทางทึ่งเมืองพีก่อนเพราะว่าบิลี่ยังพากตะลุ่งมากเมื่อกี้นี้พอดีก็พอดีมากวา่าจะเอาเครื่องไปแห้งขั่นนั้นก็พอดีมาเห็นน้องพันนังอยู่กับอีต,ต้นเป็นหองเลยก็เลยมาเจาะบ,บิงึงอันนี้สิแค่ไปกินแร้งบาปลากระป๋องนี่แหละถ้าหากว่าพวกเจ้าอยากก็พากันกินรถเดอ้อโดยอืมกินรถนี่แหละดลโดยขอบใจเลยลลูกเดีดย๋ดยวเราบ่าวกลับก่อนเด้ออออือออ บางหูจักความเยอ่พี่น้องเลยเ็กน้อยขาเจ้าแนมบิลีขาเจ้าอยากกินขนมน้ำเกียินขนมน้ำอยากได้เครื่องน้ำบิลีมาเพราะว่าบิลีมาแล้วเคยหายข้าเจ้าตลอดเลยแต่ว่าเครื่องน้ำบิลีมันมันเบิดแล้วพี่น้องเลยย่างบริหลา่พ่อบรรไดาะว่าบิลีก็มีเอฟซีพันฝากมาหายตะก้อนนี่พันฝากให้ซื้อกั้พอดีมึดพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าบิลีกันว่าบิลีเอามาแจกอยู่บ้านนี่พี่น้องเลยมันก็ต้องได้แจกหลายคนนะพี่น้องเลยเพราะว่า ขเขาจะแจกแต่พอหนึ่งพอเดียวคือวิลี่ด้่หายนี่หายหายขึ้นนั่นขึ้นนี้แะน่ยปากกระป๋องกับพอดีมัดพอดีพี่น้องเลยเข่ากับมัดบ่พอดีเขา่าพอดีมัดพี่น้องเลยมีกันเลยออ้อหนึงว่าตาเจ้าหายนะกับธงเข่าอะไรเพี่น้องเลยอันนี้กับเพื่อนรังนี้อ่ะเพิ่นนาเพี่น้องเลยเนาะหูวจักความอยู่แต่ว่าพี่น้องเลยเนาะคันวิลี่มากบางเทื่อนี่แม่เลยหรือว่าพ่อเราอยู่นี่พ่อเราเนี่ยสีย่างออกไปทางนอกเลยเห็นเทาเนีน่แล้วยางนี่แหละ เบื้องเฮือนเราเดบิลีสิทายกล่องให้เบื้องไปเห็นนี่นะเพี่น้องไงเฮือนแลาวแต่ว่าเรากับเบืงมือกับน,นอนเฮือนนี่มือกับน,นอนเฮือนแม่เนี่ยพากันนั่งกันเสีเยอะไพี่น้องไงเพื่น้องเพีน่น้องเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนีตวิลีกัสิคอโตลาไปก่อนเดี๋ยวเป็นจังไงก็ฝากกดไลไ์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บิลลีกันเด,อด้อที่จิต่อไปพี่น้องเลยถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆแล้วก็อยากฝากน้ำเอฟซีนเน้เด้อเพี่น้องเลยอ่าฝากน้ำแน่สำหรับเอฟซีทันใดที่ว่า มีเสือผามือสองเนาะที่ว่าบริสทพีปน,น้องเลเนาะกาบิลีกะยินดีตอนหับเดอ้อแต่ว่าผู้ใดที่ว่าบริสไทเนาะจกฝากมาให้บิลีแจกจ่ายเหตุคนที่เขาบ่มีี่น้องเลยเนาะบิลีกันยินดีี่น้องยินดีครับยินดีตอนหับแล้วกะ็เรืองที่เวลาเ่าผักมาแต่ไทยบิลีกะที่แจ้งไว้ในนี้เลยเพราวะว่าถ้าเ่าผาักมาแต่ไทยนะี่น้องมันจะเสียข่าวผักสองเทืออันนี้บิลีจะว่าอีกทอนึงเพราวะว่ามึงเทือเอฟซีพันมาเบื่องํำหลังยันพ่นบบเข้าใจคือสมมติว่าเวลาห่าผักเครื่องมาแต่ไทยนี่ ฝากมาปุ๊บนี่มันจะมาหอดแกมุกทหารพี่น้องเอยมันจะบบหอดเราแล้วก็บริษัทอยู่เ่าจะไปหามาอีกตอนหนึ่งก็คือขั้นเขาผ่าเครื่องมาจากไทยมันจะเสียเงินประมาณ2เทือ่ยเ่งงเครื่องเขาใจปลายทางอยู่ไทยแล้วแล้วก็มาหอดมุกทหารเขาก็จะไปหาอีกที่หนึ่งก็คือบิลลี่ก็ต้องไปาจอยู่บ้านอีกบิลลี่อีกที่หนึ่งเนาะบิลลี่ก็จะบอกเขาใจกันว่าเป็นอย่างมันมันคือาจปลายทางบ่ได้นะพี่น้องเอยเนาะเพราะว่า ตะกี้มีเอฟซีนเคยจ่ายไปทางให้แล้วแต่มันบ่ได้พี่น้องเลยจ่ายไปทางมันก็หอดแต่มุกทหารแล้วมาหอดปีเขาต้องได้จ่ายใหม่กาอยากรบกวนในเดอ้อพี่น้องเลยเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่ามีก็สามารถฝากมาได้บิลี่ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้สำหรับทีน่นี้บิลี่ก็สิขอลาตัวไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลก์กดแชร์และกดติดตามในเด้อสบายดีบ๊ายบาย